สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปพิชิตภูสอยดาวกับ KATOB STyle ชีวิตคือการเดินทาง เมื่อมาถึงอุทยานแล้วเราต้องจอดรถไว้ที่อุทยาน เจ้าหน้าที่จะพาเรามาส่งที่ทางขึ้นตรงน้ำตก
ตอนนี้เราอยู่ที่ภูสอยดาวแล้วนะครับ อยู่ที่น้ำตกใกล้ถึงทางขึ้นแล้ว ไปกันเถอะ
เราได้จองการเข้าอุทยานผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว ไว้ล่วงหน้าแล้ว แต่ถ้าไม่ได้จองไว้สามารถ walk in เข้ามาได้
เราเริ่มออกสตาร์ทตอน สิบนาฬิกาสิบนาทีพอดีนะครับ
ตลอดทางเดิน ก่อนถึงเนินสูงญาติ เราจะเดินเลาะไปตามลำห้วย ที่ล้อมไปด้วยต้นไม้มากมายหลายสายพันธุ์
เรามาถึงเนินแรกแล้ว เนินสูงญาติ
ที่เนินสูงญาติก่อนจะขึ้นเนิน เราเจอพี่ๆลูกหาบพักผ่อนกันอยู่ เราเองก็พักผ่อนเหมือนกัน ก่อนที่จะออกเดินทางต่อ ต้องขอบคุณพี่ลูกหาบมากที่ให้คำแนะนำแก่พวกเรา เราแบกเป้ขึ้นไปเอง คัดเอาแต่สิ่งของที่จำเป็น เพื่อไม่ให้กระเป๋าเป้หนักเกินไป
ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเนินที่สองแล้วนะครับ เนินปราบเซียนนะครับ ระดับความสูง เจ็ดร้อยแปดสิบ เมตร
ตรงเนินปราบเซียน ต้องใช้แรงมากในการเดินขึ้น เราหยุดพักเติมพลังด้วยอาหารกลางวัน ก่อนจะออกเดินทางกันต่อไป จะมีที่นั่งให้เราได้พักระหว่างการเดินทาง
ตอนนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที เรายังไม่ถึงเนินที่สามเลย ใกล้ละ ใกล้ถึงละ พักผ่อนก่อน พักเอาแรงนิดหนึ่ง ให้หายเหนื่อยล้าแล้วเราจะออกเดินทางกันต่อ ตอนนี้เรามาถึงเนินที่สามแล้วนะครับ มาถึงเนินปากกอแล้ว นี่เรามาถึงเนินเสือโคร่งแล้วนะครับ ระดับความสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร โอ้ เหนื่อยเหมือนกันกว่าจะมาถึงได้ บรรยากาศตอนนี้ก็เมฆครึ้ม
ตอนนี้เราเดินมาถึงเนินที่สี่แล้วนะครับ เนินเสือโคร่ง เราจะเดินทางต่อไปให้ถึงเนินสุดท้าย
มาถึงด่านสุดท้ายแล้ว เราจะขึ้นกันแล้วครับ <laughs> ไปกันเถอะ เนินสุดท้ายแล้ว ดันดอยยาวๆ หนึ่งจุดห้า กิโล
ตอนนี้ร่างกายของเราเหนื่อยล้ามาก บ่าทั้งสองข้างต้องรับน้ำหนักกระเป๋าที่เราแบกมา รู้สึกปวดไปทั้งร่างกาย แต่เป้าหมายของเราอยู่ข้างหน้า ตรงเนินมรณะจะเป็นหน้าผาสูงชัน ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง แต่สำหรับบรรยากาศแล้ว ความสวยงามมากเกินคำบรรยาย ที่จะสามารถถ่ายทอดออกมาได้ทั้งหมด
เรามาถึง ลานสนภูสอยดาวแล้ว ตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบแปดนาที สวยงาม
ในที่สุดเราก็มาถึงเป้าหมายแล้ว เราต้องเดินผ่านลานสนเพื่อไปให้ถึงจุดกางเต็นท์ วันนี้เราจะเตรียมที่พัก กินข้าวแล้วก็นอน เย็นวันนี้หมอกลงมาก หลังจากเดินมาหลายชั่วโมงเราพักผ่อนดีกว่า เริ่มเช้าวันใหม่แล้ว
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศฤดูฝนกัน ครับผม จากเมื่อกี้ฝนตกไป เดี๋ยวนี้แดดออกแล้วนะครับ มีแดดแล้วเราไปกดน้ำดีกว่านะครับ ที่นี่มีตู้ให้กดน้ำนะครับ
มื้อเช้าของวันนี้นะครับ เป็นอาหารง่ายๆ เป็นมื้อที่อร่อยมากอีกมื้อหนึ่งครับ ที่ล้างจานจะอยู่ข้างๆห้องน้ำผู้ชาย ไปดูห้องน้ำผู้ชายกัน ส่วนห้องน้ำผู้หญิงผมเข้าไม่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำ เราต้องเอาถังรองน้ำจากด้านนอกมาอาบ ห้องน้ำก็เช่นกัน อย่าลืมถังน้ำล่ะ ถังน้ำเราไปเช่าได้ ห้องน้ำสะอาด
มาอาบน้ำเรียบร้อยแล้วครับ อุปกรณ์นะครับสำคัญมากนะครับถังน้ำ เราต้อง อ่า เราต้อง นะครับ เราต้องรองน้ำ จากก๊อกน้ำนะครับ แล้วก็เข้าไปอาบในห้องน้ำ ครับ คำนวณให้ดีนะครับ ไม่งั้นสบู่จะล้างไม่หมดนะครับ ดีนะ เป็นรอดอเก่าครับ มีวิชาอาบน้ำทางเดียว <laughs> แต่ก็ครับผมสนุกครับ อากาศดีมากเลยตอนเช้า ตอนนี้ไม่เช้าดีสายแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มสายแล้ว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จจะไปเดินเที่ยวครับ วันนี้จะเที่ยวหนึ่งวัน พรุ่งนี้เราต้องกลับลงไปแล้วนะครับ คนก็เริ่มลงกันไปเยอะแล้วนะครับ ที่เหลืออยู่ก็ยังมีอยู่ แต่วันนี้เป็นวันหยุดน่าจะมีคนขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ เมื่อวานผมขึ้นตอนสิบโมงนะครับ มาถึงนี่ก็หกโมงเย็นเลย ก็เวลาพอสมควร แต่ก็คุ้มค่ากับการขึ้นมานะครับ บรรยากาศสุดยอดมากเลย สามฤดู ฝน หนาว ร้อน ครบ เรามาเดินเที่ยวกันครับวันนี้ นี่แต่ไปที่จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นก่อน แต่พระอาทิตย์อยู่ไหนก็ไม่รู้แล้ว หายไปแล้วนะครับ หมอกเต็มเลยตรงนี้สุดเขตประเทศไทย เรามาสุดเขตประเทศไทยแล้วครับ ตอนนี้ผมข้ามมายังฝั่งลาว เย้ จึง เรามาอยู่ฝั่งลาวแล้วนะครับ มาอยู่ฝั่งไทยแล้ว ข้ามมาเที่ยวอยู่ฝั่งลาว โอ้โห วันนี้เรามาเที่ยวสองประเทศครับผม สุดยอด สุดยอด สุดยอดจริงๆ
เราไปเที่ยวน้ำตกสายทิพย์กันต่อเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
นิดเดียวเราก็จะเจอทางลงแล้วนะครับ ไปน้ำตก เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ ตอนนี้ โอ้ อากาศสดชื่นจริงๆ นะครับ เราเดินไปลงไปดูน้ำตกกันดีกว่า ตอนแรกเมื่อวานก่อนจะขึ้นมา คิดว่าจะมาเล่นน้ำตกนะครับ เพราะมันร้อน ตอนนี้ไม่เล่นแล้วครับ เย็นมากเลยผมเตรียมตัวลงกันแล้วนะครับ กลับแล้ววันนี้ กลับท่ามกลางสายฝน นี่เราเดินกลับกันท่ามกลางสายหมอกครับ เดินกลับบ้านกัน ขาลง บรรยากาศดีมาก เดินลงท่ามกลางสายหมอกกลางสายฝน ใส่เสื้อกันฝนเดิน
ในใจระหว่างเดินทาง ผมยังไม่อยากกลับบ้านเลย ยังสนุกกับที่นี่มาก ยังอยากอยู่ต่ออีกหลายวัน ระหว่างเดินทางกลับ เราต้องเจอกับฝนที่ตกเป็นระยะระยะ
เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ภารกิจภูสอยดาวของเรา สองคืนบนภูนะครับ ขึ้นหนึ่งวันลงหนึ่งวันนอนสองคืน เที่ยวหนึ่งวัน โอเคครับ วันนี้เจอฝน ขาลงฝนเต็มๆเลย สนุกมากๆครับ คนเราความสุขไม่เหมือนกันครับ หาความสุขตัวเองให้เจอครับ อยู่กับธรรมชาติของผม ธรรมชาติคือความสุขของผม เปียกนิด หน่อยๆ เดี๋ยวก็หายเปียกครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ในคลิปต่อๆไป ว่าเราจะไปไหนกัน ติดตาม KATOB STyle นะครับ ชีวิตคือการเดินทางได้ ทาง YouTube นะครับ แล้วก็ TikTok ก็มีนะครับ TikTok ก็ KATOB STyle นะครับ แล้วก็ Facebook กระต๊อบนะครับ กระต๊อบกิติกร เดี๋ยวยังไงก็ จบคลิปแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไป เปลี่ยนผ้านะครับ อาบน้ำแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าตัวเมืองอุตรดิตถ์กัน ไปแล้วครับ ยังไงวันนี้ลาก่อน สวัสดีครับ